ข้าเกิดมาวาสนาน้อยจริงมีนักแล้วก็มาทิ้งให้ต้องร้องไห้ ยามเย็นเย็นฉันต้องเล่นกับไฟ ยามเย็นเย็นฉันต้องเล่นกับไฟหากกูไม่ได้ปลอบใจตัวเอง ขาดคู่นอนใจอาวรณ์ร้อนหนาวหรือกันหนาวหรือทนว่าวิวังเวงไปเอ็นดูแล้วว่าอมชูอยากเล่นไปเอ็นดูแล้วว่าอมชูอยากเล่นหัวใจยังเต้นงานด้วยโคมาครอง ช่วยเอ้ยเอ็งรู้หรือเปล่าว่าข้าปวดร้าวหัวใจหนาวร้อนรอเฝ้ามาสามสาวเรียบร้อนรอเฝ้ามาสามสาวเรียบร้อนเห็นใจแล้วแล้วก็สาเหตุรอไปถึงไหน รอฟังอยู่หนุ่มลูกทุ่งสักคนเอาไว้เป็นเพื่อนกับบนไม่อยากทุ่มใจ เอ็นดูหรือว่าอบชูเอาไว้ จงเอ็นดูหรือว่าอบชูเอาไว้นึกว่าเห็นใจคนที่ไร้คู่นอน นึกว่าเห็นใจคนที่ไร้คู่นอนนะ กูนี่แหละ จะจะจะฮิฮิจะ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 ฮิ ช่วยเอ้ยเอ็งรู้หรือเปล่าว่าข้าปวดรักหัวใจหนาวร้อนรอฝ่ามาสามคราวพี่รอ รอ เห็นใจแล้วแล้วก็จะให้รอไปถึงไหน รอพายุโนรุกทุ่งสักคนเอาไว้เป็นเพื่อนกับมนไม่อยากทุ่มใจ จงเอ็นดูแล้วว่าอมชูเอาไว้ นึกว่าเห็นใจคนที่ไร ผู้ นอน จ้า ขอบคุณนะครับพี่นักกลับทุกท่านเลยนะครับผม
เสียงปรบมือให้กับตัวเองด้วยแล้วกันนะครับอ่ากับทุกคนทุกท่านกันเลยแล้วกันนะครับก็ช่วงนี้นะครับก็อยู่กับพวกเรานะครับกองเชียร์กอไผ่ซิตี้นั่นเองนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม
อ่าช่วงนี้เดี๋ยวลงกันก่อนนะครับมีนักรำทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับหาก ท่านใดนะครับว่างเว้นจากภารกิจนะครับอ่านะครับไม่ได้ไปทำงานนะครับหรือว่าว่างเว้นอย่างไรนะครับก็ขอเชิญทุกท่านนะครับแห่ห้อมล้อมเจ้านาควงศกรนะครับหรือว่าเจ้านาคอาร์ตบินกรันนั่นเองนะครับ
ครับผม
อ่าแห่ห้อมล้อมนะครับไปอุปสมบทด้วยกันนะครับที่พัทธสีมานะครับวัดดอนกอกนั่นเองนะครับอ่าสำหรับในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวลงกันก่อนนะครับเดี๋ยวรอบต่อไปนะครับเป็นรอบโชว์น้องๆนางรำนั่นเองนะครับ
ครับผม ผม
อ่าสองคน
คณะละ ครับผม
นะครับคณะละสองคนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวลงกันก่อนนะครับเดี๋ยวลงกันก่อนนะครับ คณะละสองคนนะครับก็เลือกมาเลยนะครับเลือกมาเลยแล้วกันนะครับก็มี หลากหลายคณะนะครับมีคนที่เต้นเก่งนะฮะหรือว่าแฟนคลับเยอะนะครับหรือว่ามีท่าเด็ดนะครับก็งัดขึ้นมาโชว์ได้เลยนะครับเป็นรอบโชว์นะครับปล่อยให้เต้นฟรีสไตล์กันเลยทีเดียวนะครับ
อือฮึ ครับ
อ่านะครับแล้วก็โชว์สองรอบสองเพลงด้วยกันนะครับอ่านี่เพลงแรกกับเพลงที่สองนะครับก็เปลี่ยนตัวกันได้นะครับก็เปลี่ยนเปลี่ยนตัวได้นะฮะเปลี่ยนผู้เล่นได้อ่าผู้เต้นผู้รำนั่นเอง
ครับผม ครับผม แท็กทีมนะฮะ
แท็กทีมนะครับ
ครับ
อ่าไม่ชอบ tag team ชอบ swinging นะครับ
โอ้โห ถนัดเลย
ทันที
ครับ
ทันทีกันเลยทีเดียวเชียว
ถนัดเลย
ชอบแบบแซนด์วิช
อย่างนั้นเลย ประกบคู่กันไป
<laughs> โอเค โอเคนะครับโอเคนะครับก็สำหรับช่วงนี้นะครับน้องๆนางรำพร้อมกันหรือ